เฮามันอีสาน
สวัสดีครับ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดหมกหัวปลีนะครับ กับข้าวแซ่บๆครับมื้อนี้หมกหัวปลี ครับ ปลีเฮาก็ หั่นแช่ไอ้น้ำมะนาวเลยนะครับ มันจะออกมาขาวๆสินะครับ หั่นน้ำ ใส่น้ำมะนาว ครับเครื่องปรุงเฮา วัตถุดิบ ผักเฮาก็จะมีนะครับต้นหอม ผักอีตู่ครับแล้วก็ตะไคร้ครับ พริก หัวหอมแดงครับ หมูครับแล้วก็ข้าวเบื่อนะครับ เดี๋ยวผมวิธีการตำนะครับ ตำเครื่อง ครับหั่นพอดีนะครับ ก็นี่เดี๋ยวจะตำเครื่องนะครับเดี๋ยวใส่ข้าวเบื่อก่อนนะครับ เบื่อ มันจะออกข้นๆนะครับ เวลาเขา ข้าวเบื่อแล้วก็ พริกนะครับตำร่วมกันเลยนะครับเครื่อง พริก หัวหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็ต้องหั่นนะครับ ตำให้มันละเอียดนะครับ เป็นเครื่องร่วมกันไปเลย อีกเมนูหนึ่งครับ เมนูบ้านนอกแซ่บๆ จะหมกใส่หมูใส่ไก่ ก็ได้นะครับ แต่ผมมัก นี่แต่ผมไม่มัก หมูสามชั้นนะครับ นี่นะครับกำลังนึ่งข้าวเหนียวแล้วพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ ว่าแม่นข้าวเที่ยงบ่แม่นแล้วครับนี่ข้าวแลงแล้วล่ะ ข้าวแลงกินตอน4 โมงแลงครับ <laughs> สิได้กินยามใดบ่ครับนี่ ใส่เครื่อง ขออนุญาตตำเครื่องก่อนนะครับตอนปรุงเดี๋ยวเราจะ บอกอีกเทื่อนะครับว่าเราใส่อิหยังแหน่นะครับ หลังจากที่เราตำเครื่องละเอียดแล้วนะครับเราก็จะใส่ ปีลงไปตำนะครับตำให้มัน แตกนะครับ ตำเข้ากับเครื่องเลยนะครับ ไป ตำเข้ากับเครื่องเลยนะพี่น้อง เข้ากันไปเลยขออนุญาตตำก่อนนะครับแล้วเราก็จะมาคลุกไอ้เครื่องปรุงกับหมูกับผักนะครับข้างนอกนะครับ ครับหลังจากที่เราตำเครื่องกับหัวปี ที่เราหั่นใส่กันเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ หยาบๆนะครับบ่ถึงกับละเอียดแห้งนะครับ แล้วเราก็จะ ปรุงเครื่องเลยนะครับ พร้อมกับหมูนะครับที่เราหั่น ครับแล้วก็เอาหมูครับ หมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป ก็ปรุงด้วย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกบ้านเฮาครับขาดบ่ได้ครับกับข้าวอีสาน ตามด้วย รสดีครับผงปรุงรส โอ้หอมน้ำปลาแดกครับ ครับแล้วก็ ชูรสครับ ครับแล้วก็น้ำปลาครับ ใส่เกลือลงจักหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการคนเลยนะครับ คนเข้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะตามด้วยผักนะครับ กรอบไว้ก่อนนะครับ คั่นไปเลยพี่น้องให้เข้าเนื้อไปเลย นะครับหลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเราก็จะใส่ผักนะครับพี่น้อง ผักไปเลยครับ ผักอีตูครับ ไป คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเดี๋ยวนะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือ จะหมกนะครับพี่น้อง จะห่อใส่ใบตองครับนี่ หมกแบบใบตองครับ หลังจากที่เรา คลุกเคล้ากันเรียบร้อยนะครับปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการหมกนะครับ เราก็จะใส่พริกหลอนำด้วยพี่น้อง ผมมัก นี่นะครับ โอ้เรียบร้อยครับสวยงามครับ ขออนุญาตห่อก่อนเด้อพี่น้อง ครับหลังจากที่ห่อเรียบร้อยแล้วครับ ทำการหมกเด้อพี่น้อง ทำการนึ่งแล้วครับใส่หวดครับแบบ บ้านๆนะครับ เอาละครับถาซิมน้ำกันครับพี่น้อง ตอน สุกครับ ซิมน้ำกันครับ ครับเรียบร้อยครับ หน้าตาครับออกมาแบบนี้นะพี่น้อง โอ้ยมีพริกล้อพอ แซ่บๆเหมือนกันครับ
อาจารย์เนาะ
ขอชิมนะขอชิม เอ๊ะ ลองชิมกันหน่อยแต่ว่า
ชิมดิ เอาเลย เออใช่
อร่อย ครับ ครับขอบคุณครับ